King.
แนวมักมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ก็มีสลัดแก้ว บักเขือเทศโว้ย อัน
Pineapple, vinegar.
อ่าฮะ
It's raining, it's raining. So good. So good.
ผักสลัดบ่ได้ปลูกเองจ้ะพี่น้อง <laughs> พาเราไปเลาะตลาดก็ได้ผักมา ซื้อเขาแหน่ ยายมองบอกให้เพิ่นใช้มือนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง สุดยอดแล้ว
Oh.
ประธานชุมชนเปิดเพลงนี้มา เพิ่นมัก
My beautiful song, Mom, my beautiful song.
เออเพิ่นว่าเพิ่นมักเพลงนี้หลาย
Is this song I like? Yeah, yeah.
จ้ะเป็นเพลงเกี่ยวกับอำเภอกันทรลักษ์ ในเพลงก็สิมีผาหมออีแดง ทะเลหมอกผาหมออีแดง แล้วก็เมืองกันทรลักษ์นี่เป็นเมืองแห่ง อ่า ผลไม้ ปลูกผลไม้ได้ทุกชนิด เงาะ สะตอ ลำไย ทุเรียน มีเบิด บักหุ่ง ข้าวโพด ในประเทศไทยเขาปลูกอิหยังได้ อำเภอกันทรลักษ์บ้านยายมองปลูกได้หมดจ้ะพี่น้อง ดินภูเขาไฟนี่มันบ่ได้มีทุกอำเภอเดะจ้ะพี่น้อง ดินภูเขาไฟนี่สิมีอำเภอกันทรลักษ์ อำเภอขุนหาญ แล้วก็อำเภอศรีรัตนะ แต่ว่าบ้านยายมองนี่เป็นดินธรรมดา ดินเหนียว ดินที่ซื้อมาถมจ้ะพี่น้อง แต่ละอำเภอก็บ่ได้มีดินภูเขาไฟทุกพื้นที่ มีเฉพาะบางตำบลบางหมู่บ้านเท่านั้นจ้ะพี่น้อง กินส่ำนี้ก็พอพ่อใหญ่ยามมื้อแลง ยายมองก็คือสิเป็นไข่ตุ๋นคือเก่าจ้ะพี่น้อง กินสลัดแล้ว ต่อด้วยบักหุ่งสุกอีกสามหน่วยเลยจ้ะพี่น้องบ่ธรรมดาพ่อใหญ่โรเจอร์บ่ธรรมดา บัก too much so sour เห็นหลายๆส่ำนี้บ่เหลือเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย กัดปากเจ้าของอีก You bite your lip. You ought to eat and meditate, Roger. You are number one.
Mm. I know, I know. It's like I know. I know.
I take care you first.
I know. I know. Thank you. Crap and crap. I know.
กินสลัดแล้วก็ตบท้ายด้วยบักม่วงสามหน่วยจ้ะพี่น้อง มีพ่อใหญ่โรเจอร์อยู่นี่บ่ต้องห่วงว่าอิหยังสิเหลือจ้ะพี่น้อง ใหญ่โรเจอร์สังกัดคณะสอกินเกลี้ยง
My favorite.
นั่นไง Your mouth.
Oh, I'm so happy. <laughs> I had dates, bananas for breakfast. I had pineapple today for a snack. And now I'm having mango this evening for dessert.
ยามมื้อเช้ากินกล้วยจ้ะพี่น้อง กับขนมปังปิ้งแผ่นหนึ่ง แล้วก็หว่างวันนี่ก็กิน สับปะรดกับทุเรียน เนี่ยยามมื้อแลงนี่ก็กินสลัดกับไก่หนึ่งชิ้นกับบักม่วงสามหน่วยจ้ะพี่น้อง